สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้เรามารวมวัตถุมงคลนะครับนะมาแบ่งปันให้พี่ๆกันนะครับนะสำหรับวัน EP เย็นนี้นะครับชอบถูกใจรายการไหนลองเลื่อนเข้ามาได้เลยนะพี่ๆนะวันนี้นะครับน้องคัดมาให้เลยนะครับมาแบ่งปันในราคาพิเศษกันเหมือนเดิมถูกอกถูกใจรายการไหนนะฮะทักมาได้ตลอดนะครับจัดส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับนะเดี๋ยววันนี้ครับเราเริ่มจากรายการแรกครับนะพี่ๆนะฮะน้องๆตามหานะครับ หลวงพระอาจารย์ประสูตินะครับวันนี้น้องได้เสื้อเกราะมา5รายการครับนี่ฮะวันนี้ได้เนื้อเสื้อเกราะพระอาจารย์ประสูติมา5รายการกับรายการนี้ฮะกะไหลเงินพี่ชายเลข code number หมายเลข23กับเสื้อเกราะรุ่นแรกครับพยัคฆ์คุ้มครองครับนี่รุ่นแรกเลยนะอยากให้พี่จะจับจองกันนะเนี่ยเพียงแค่250 บาทเท่านั้นสำหรับรายการกะไหลเงินครับจะสร้างเพียงแค่120เหรียญเท่านั้นนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับมาลุยกันต่อกับรายการที่2ของเสื้อเกราะนะฮะของพระอาจารย์ประสูตินะครับ รายการที่2มาเป็นเนื้อทองเหลืองขัดเงาลงยาดำครับนี่ฮะ เลข code number หมายเลข15ครับนะฮะเลข code number หมายเลข15ครับรายการนี้เป็นรายการที่2นะครับนี่ฮะถูกใจองค์ไหนปิดกันเข้ามาได้นะครับรายการนี้เป็นรายการที่2นะครับนี่ฮะจัดไปพี่ชายรายการที่2ลงยาขอที่280 บาทนะครับขอ280 บาทพอพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดมาครับเป็นรายการที่3รายการที่3เป็นเนื้อชุบแบล็คโรเดียมนะครับนะเป็นดำเงานะครับฝังพลอยตาแดงครับสวยๆกับรายการนะฮะรุ่นแรกครับนะเก็บได้เก็บพี่ชายกับรายการนี้เลข code number หมายเลข25รายการนี้เป็นรายการที่3ครับจัดสร้างเพียงแค่120เหรียญในโลกนะครับนะเอาไปพี่ชาย250 บาทพอรายการที่3ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่4นะครับรายการที่4นะครับมาเป็นเนื้อทองแดงกันบ้างนะครับรายการที่4มาเป็นเนื้อทองแดงจัดสร้างเพียงแค่200เหรียญเนื้อทองแดงปัดขัดเงาซาตินครับเลข code number หมายเลข164ครับรายการนี้เนื้อทองแดงขอที่220 บาทพอพี่รายการที่4นะครับ ต่อมารายการที่5ก็มาเป็นเนื้อทองแดงซาตินครับรายการที่5ก็มาเป็นเนื้อทองแดงซาตินเลข code number หมายเลข126นะเนื้อทองแดงซาตินขัดเงาครับขัดเงาขัดเก่าครับซาตินครับรายการนี้ก็220 บาทเช่นเดียวกันครับพี่รายการที่5นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปเป็นเซตที่6นะครับรายการที่6รายการที่6นะครับผมมีเหรียญเจริญพรนะฮะรุ่นไพลีพินาศเป็นเหรียญหลวงพ่อฟูครับชุดรายการที่6ผมจะเปิดพร้อมครบชุดนะฮะทั้งหมด3องค์เลยนะฮะจะมีเป็นทองแดงมันปูแล้วก็มีสัตตะลงยาน้ำเงินกับสัตตะลงยาเขียวชุดนี้ผมแบ่งปันให้ในราคาพิเศษครับขอที่นะครับย้ำอีกครั้งนะพี่นะขอที่250 บาทได้3องค์เลย 250 บาทได้ 3 องค์เลยพี่เอาไปบูชากันได้เลยนะครับนี่ฮะพิเศษให้250 บาท 3 องค์นะพี่นะมีชุดเดียวใครไวใครได้นะพี่จ๋านะครับต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับมาเป็นรายการที่ 7 นะครับ รายการที่ 7 นะครับน้องขอนำเสนอนะครับเป็น เหรียญนะครับนะเป็นเหรียญของ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่ 7 นะครับรายการที่ 7 นะครับเป็น พระสมเด็จนะครับรวยหมื่นล้านหลวงปู่จือนะครับเป็นงานกระดูกแกะนะครับแล้วก็เป็นงานผสมกับไม้มงคลนะครับ รายการที่ 7 ครับสวยๆเลยพี่ชายเลขโค้ดเบอร์ 15 นะองค์นี้แบ่งปันที่220 บาทนะครับรายการที่ 7 นะครับสวยๆเลยต่อมารายการที่ 8 ครับรายการที่ 8 เป็นไม้ <coughs> ไม้มงคลล้วนครับเลขโค้ดเบอร์ 25 ครับรายการนี้ก็220 บาทนะครับแต่ถ้าใครรับคู่นะแจ้งได้เอาไป400ถ้วนพอเอางี้ใครรับคู่ผมขอ380 บาทพอนะครับสำหรับรายการที่ 7 กับรายการที่ 8 นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปเป็นรายการที่ 9 นะครับรายการที่ 9 เป็นเหรียญหล่อนวะนะครับกับรุ่นกูผู้ชนะนะครับหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกนะครับในวาระด้วยนะครับนี่ฮะ นวะพิเศษนะครับกับกูผู้ชนะเหรียญที่ระลึกให้แด่วีรชนนะครับผู้กล้านะครับนี่ฮะ สวยๆรายการนี้นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข5เลข4ตัวเดียวนะนี่ฮะเหรียญหล่อนวะนะครับนะนี่รายการนี้เอาไปเพียงแค่380 บาทพอพี่นะครับนะเอาไป35พอพี่วันนี้พิเศษให้เลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับใครไวใครได้นะครับรับไปแจ้งได้เลยนะครับนะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่9นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดมาเป็นรายการที่ 10 ครับ รายการที่ 10 นะครับเดี๋ยวนำเสนอเป็นรุ่นนี้ครับกับรายการ นี่ฮะมหาอุดนะครับเป็นเหรียญของหลวงปู่อิ่มนะครับมหาอุด9รอบครับนะครับเป็นงาน2กษัตริย์นะครับนี่สวยๆเลยเลขค้นเบอร์13ด้วยลงยาแดงแรงฤทธิ์ครับนะเนื้อเป็นงาน2กษัตริย์นะพี่นะสวยๆเลยครับมีองค์เดียวด้วยวันนี้เข้ามาองค์เดียวสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่10นะครับมีองค์เดียวนะพี่นะนี่ฮะสวยๆเลยเอาไป200นะฮะ40 บาทพอพี่นะครับเอา220พอนะครับ220 บาทพอกับเหรียญมหาอุดนะครับมีมาเพียงแค่1องค์เท่านั้นนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นเหรียญยืนหลวงปู่จือเนื้อนวะนะครับ เป็นเหรียญยืนหลวงปู่จือเนื้อนวะนะครับเลขโค้ดเบอร์วันนี้39ครับใครรับรายการนี้แจ้งได้เอาไป300 บาทพอพี่นะครับรายการที่11นะครับและรายการที่12ครับเอาไป300 บาทพอแล้วพี่นักก่อน อ๋อ11นะครับ11นะครับเอาไป300 บาทพอนะพี่นะ ต่อมาครับรายการที่12ก็เป็นเนื้อนวะนะครับแต่รายการนี้ลงยาน้ำเงินนะพี่นะนี่ฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข30รายการนี้จะแพงกว่า50 บาทเอาไป350 บาทพอพี่สำหรับรายการที่12หลวงปู่จือนะครับนะไปพิมพ์เดียวกับหลวงปู่มหาศิลาครับไปพุทธเจ้า10 ชาตินะครับรายการนี้รายการที่12นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับจะเป็นรายการที่13นะครับนะเป็นพระผงนะฮะพระหุรมานนะครับเป็นพระผงพระหุรมานนะครับนะพอดีผมหากล่องไม่เจอก็เลยมาขอแบ่งปันให้พี่กันเพราะตอนนี้เหลืออยู่3องค์สุดท้ายกับนะฮะพระหุรมานหนุมานนะครับนี่ฮะพระหุรมานหนุมานแผงฤทธิ์นะครับนะผมมี3องค์แต่เป็น2พิมพ์นะครับมี3องค์แต่เป็น2พิมพ์นะครับ3องค์นี้ถ้าใครรับแจ้งได้ผมขอ250บาทพอไม่มีกล่องนะพี่นะขอ250บาทพอให้3องค์เลยนะครับสำหรับรายการที่7นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปเป็นรายการที่8นะครับ รายการที่8มาเป็นเหรียญรุ่นดวงดีครับกับรายการนี้ครับแบ็คโรเดียมเลข code number 35เหรียญดวงดีหลวงปู่เถิงครับรายการด้านหน้านะครับเป็นทำเป็นนะฮะชุบทองหน้ากากชุบทองด้านหน้าแบบเต็มองค์เลยสวยๆเลยรายการนี้นะครับนะเป็นรายการที่14ครับขอแบ่งปันให้พี่นะครับเพียงแค่240บาทพอพี่องค์นี้สวยมากนะครับ ต่อมารายการที่15กับรุ่นนี้ครับนี่ฮะสวยๆเหมือนกันกับพี่ชายรุ่นรวยสำเร็จเลข code number หมายเลข31ฮะรายการนี้เป็นหน้ากากชุบเงินลงยาจีวรลงยาพื้นเหลืองคุยพื้นครับรายการนี้แบ่งปันที่180บาทพอพี่180บาทพอพี่รายการที่15ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่16นะครับ ต่อมารายการที่16นะครับ16ผมมีชุดสัมมนาคุณยกลังครับเนี่ยฮะ4องค์นะครับนะเป็นพลิกดวงของหลวงปู่อิ่มนะครับใครจะรับแจ้งได้ครับวันนี้จัดมาได้นะครับนะได้มาชุดหนึ่งนะครับถ้าพี่สนใจสนใจนะครับชุดนี้ได้4องค์บอกเลยคุ้มเอาไปพี่4องค์350บาทใครรับแจ้งได้ครับ4องค์350บาทใครรับแจ้งได้ครับเป็นชุดสัมมนาคุณยกลังด้วยวัดใจกันไปเลยฮะ รายการนี้เป็นรายการที่ นะฮะ16นะครับต่อมารายการที่17นะครับ รายการที่17มาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับรายการนี้ฮะรายการที่17นี่ฮะ17นะครับมาเป็นเหรียญเนื้อรุ่นนี้ฮะเลขโค้ดเบอร์18ครับนี่นั่นเนื้อนวะนะครับฝังพลอยนะครับนะเป็นเหรียญนะฮะรุ่นรวย100ปีโชคดีรสชาติหลวงปู่อิ่มนะครับด้านหลังเป็นสาริกาคู่ใครรับแจ้งได้ครับขอ250บาทสำหรับรายการนี้เนื้อนวะนะครับ250บาทพอพี่รายการนี้นี่ฮะ สวยๆเลยนี่ฮะ นี่นะ รายการที่17นะครับ ต่อมารายการที่18ครับมีองค์หนึ่งครับพี่นะเพิ่งเจอครับกับรายการนี้เนื้อมหาชนวนนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข3ตัวเดียวครับนะรายการนี้เอาไป280บาทพอพี่มีกล่องพร้อมนะครับมีกล่องพร้อมเลยนะครับรายการนี้เป็นรายการที่18นะครับ280บาทพอนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับเป็นของหลวงปู่ศิลากันบ้างครับกับเหรียญหล่อพระราหูนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากรายการนวะก่อนพี่นะรายการที่19ครับเนื้อนวะเลข code number 1106นวะแบ่งปันที่นะครับ300 บาทนะครับองค์นี้นะครับ300 บาทนะพี่นะรายการที่19ต่อมารายการที่20ครับนะรายการที่10เป็นเนื้อทองเหลืองนะฮะชุบทองสับปัสสตินนะครับเลข code number 716ครับรายการนี้เอาไป250 บาทนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่21ครับ21เป็นชุบเงินปัสสตินครับเลข code number 735นะครับรายการนี้ก็250 บาทนะครับต่อมารายการสุดท้ายนะครับนะรายการท้ายเป็นรายการ22เลข code number 880ครับนะชุดนี้ครับนะถ้าจับคู่นะครับถ้าจับคู่ก็จะอยู่ที่คู่ละ400 บาทพอนะครับจะลดไป100นะครับเลือกได้เลยครับมีแค่ 2-3 องค์นะครับนะตอนนี้ครับมีแบ่งปันให้พี่22รายการชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยตอนนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ